เมื่อกี้เหมือนมันมาหยอก
กดแรงนะ
คันคันแรกกดกดแล้วก็ไปครับ
กดนิดเดียว อืม
อ้าวง่วงซะแล้ว
ฮะ
เดี๋ยววันจันทร์ถ้า
มึงเตรียมหาหลับพี่นอนให้อายุพาพันเลย
วันจันทร์ถ้าไม่ติดขัดอะไรจะไปเอาหมายให้ที่โน่น
ต้องเอานี่ไปด้วยไหมเนี่ย เอานี่ไปด้วยไหมเนี่ย เข้าไปนะ
แค่นี้เหรอค่ะ
ปลากลางคืนเงียบกริบเลยครับ หาที่หลับที่นอนแล้ว รอตกตอนเช้า
เอาถือ
อะไร
เบียร์
พออยู่เต็นท์เล็กๆเอง ที่หลับที่นอนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สี่ทุ่มกว่านะครับ เงียบกริบกลางคืนไม่ลากไม่ไหลไม่อะไรเลยครับ หนองยายมุ้งสวัสดียามเช้าครับนะนะ เมื่อคืนเงียบกริบทั้งคนทั้งปลา เช้านี้เบียร์เดียหกโมง หมอกแรงมากเลย ตื่นยังครับ <laughs> มาลุ้นกันครับ เงียบมากเมื่อคืน นานาก็กำลังลงเบ็ดกัน บรรยากาศดีไหมครับ เขายามเช้า เช้าวันอาทิตย์หกโมงครึ่ง ฮะ อะไรวะ เฮ้ย ได้ปลาช่อนเฉยพี่พบ อ้าวปลาบูใหญ่เหรอ ปลาบูปลาบูปลาบูเข้า ใส่กุ้งใส่กุ้งปลาบูเข้า ตัวใหญ่อยู่ ปลาบู ของบูต้องหอย
ไปป่ะ แซ่บไม่ดีต้ม ตัว
นี่ปลาบูใช่ บรรยากาศเหมือนนั่นนี่เนอะหมอกยังกับนี่เลย มันก็เข้าหมดแล้ว มันไม่เข้าปลาช่อนได้มั้ย
เมื่อคืนมึงเอ้ยมึงบอกสองตัวตัวเท่านี้ป่ะ มึงบอกไอ้กระชังเนี่ยเข้าสองตัว น้ำมันลึกเหรอไม่ลึกไม่ใช่เหรอมันลงไปได้นะ
ใส่ ใส่กุ้ง
โอ้โหพี่ก็ว่าไป
เอาเอาเอา
ปากจะบิด ปลาป๋อง โอ้ลึกขึ้นดีกว่า
ติดเปล่าติดเปล่า โอ้โหลูกปลา
ปลาบูมันอ่ะ
โอ้ยเหรอ
ขอโทษ ปู
ปลาบูเข้าดีทำไมตัวเล็กๆว่าอย่างเอาไปตีไปเนี่ย นี่ตัวใหญ่เลย
เอาไหม
อะไรปลาปลาช็อกเกอร์เหรอ
ก็หมู
โอ้
ก็หมู
ปล่อยอะ
วันนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยปล่อย
เอ้ยมาจบเรื่องเลย
<laughs>
นี่เลย
ปลาไม่ค่อยกินจัดเท่าไหร่นะ บางวันก็เข้าบางวันก็ไม่เข้า ตอนนี้ก็ ลุ้น ขอให้มันเข้าวันนี้มั้ง วันหยุดพักผ่อน สองเองเหรอพี่ ของพี่เอใส่ไว้อยู่ไหน
หาอยู่เนี่ยไหนจำได้แล้ว
ไอกระชังแรกกระชังสองก็สามตัว กระชังนี้สามตัวเลย ตัวใหญ่ด้วย
ดูดิตัวใหญ่
ปลาบูเอ้ยคุณครับดูตัวนะครับ อือหือ ปลาบูเยอะเนาะหนองเนี้ย นึกว่าปลาช็อกเกอร์ ใส่กุ้งปลาบูเข้า
นั่นแหละเอาแม่ไปต้มยำ
เมนูวันนี้สงสัยจะต้มเหรอ
น่า
ต้มยำปลาบู
ชั้นหนึ่งเลยบูอ่ะไอ้โช
เออ หอยอยู่นี่นะมันจะเอาทิ้งหอย
โอ้ทิ้งไปหลายลูกแล้ว
ไอ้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 บางคนเขาไม่กินปะโถไอ้พวกไอ้โง่ ต้มยำไม่ต้องพูดถึงเลยเนื้อหวานเจี๊ยบ
ดูอีกนะไอ้ทางอีกนะตัวใหญ่อีกนะ
ทำไปดินะ
เมนู
ไอ้ดื้อจะต้ม ดื้อมือต้ม
ต้มง่ายด้วยขอขอขอเกตก็บัดแห่ ไก่นี้นะไก่ตะวันโผล่ยอดไม้ แล้วก็ส่งไปพวกดู
มีมี มีโลนเนาะบินเนี่ยสวยเลย
ทำไมมันกว้างอยู่เนาะ
เปลี่ยนเหยื่อเสร็จก็เอ้ย นู่น
มาแต่เช้า
กาแฟร้อนกาแฟเย็น เอาสมุดเอ้าไม่ใช่กาแฟนะเนี่ย
แม่กาแฟเย็นมันเหลือป๋องเดียวไม่รู้ใครกิน
เขียวเหมือนกัน
เอ้นี่มันสัตว์สงวนนะน่ะ
เขียวเหมือนกัน นึกว่ากาแฟ
โอ้ ย
มองเขียวๆนึกว่ากาแฟ
นี่จะทำอะไรเนี่ยต้มกาแฟ
กาแฟครับ
อื้อหือ
ข้าวเพี่ยข้าวข้าวไว้ไหนเพี่ยข้าวเหลือเยอะไหม
พร้อมจริงๆเลย ฮะ
ข้าวเหลือเยอะไหม
อยู่ในหม้อนึ่งไอ้ที่ยังไม่แช่เหรอ
ไม่เยอะอยู่ไหน ไม่ไม่ที่ที่มันที่มันนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้เยอะอยู่ในหวดอะ
ไม่ถ้า
มึงไว้ไหนนะไว้ในหัวเรียนหลังรถ
อยู่หลังรถเหรอ
ไม่ถ้ามันเหลือเยอะจะไม่แช่ไง
อยู่หลังรถพี่
จะอุ่นเลย
เนี่ยไอ้ที่เป็นห่อก็ยังเหลือตั้งเยอะเนอะ ดูแล้ว เริ่มจะนี่จะเจ็ดโมงแล้วเนี่ยมองยังอันนี้อยู่ตีนเขา
ได้อยู่ได้อยู่เหลือเยอะอยู่ไม่ต้องไม่ต้องแช่
แช่หรอกดีนะไม่แช่เยอะน่ะกินไม่เท่าไหร่เลยเมื่อคืนเนี่ย
พี่มีเครื่องต้มยำไหม มีเครื่องต้มยำไหม เดี๋ยวต้มยำปลาบู
อันในห่ออีกอะ
เออในห่ออีก
เดี๋ยวทำปลา
สามห่อ
ไข่ต้ม
โอ้มีเครื่องต้มได้หมดเลย
อะไรวะ
น่ะผมใส่ตรงที่เขายืนนะพี่ <laughs> ยืนตรงบานอะ หกหลังอะ
โอ้ยเนื้ออร่อยเลยมั้งปลาบูอ่ะ
ไม่เคยกินหรอพี่มัน ถ้ากินก็ครั้งแรกผมนะต้มยำปลาบู
โอ้เป็นเนื้ออันที่
อากาศยามเช้าดีมากเลยโอ้ แต่เมื่อคืนพี่เอามากินอีกขวดหนึ่งไง มันก็จะเหลือสามมั้งพี่เอามากินขวดนี้แหละ
เจ๊ไปข้างบนใหญ่ดีวะ
ดู
เอ๊ะเปล่า เอาของมันมาเมื่อคืน
หนังก็เปื้อนเปื้อน
ยามเช้าเช้ามันก็ฟินๆหน่อย กาแฟร้อน
เปื้อนก็นั่ง นั่งแต่ก็เอี่ยมใช่ไหม
อันนี้นะกาแฟร้อนกับช้างเขียว
ช้างไหนอันนี้กาแฟเย็น
เอาเหรอ
เขียวนี่
กินกาแฟยังกับโอนตินอ่ะ
เอาขวดมาใส่
มันพากูกินดิบปฏิภาณกาแฟไม่ต้องชง
เออ
บ่าว ได้แดกกันครึ่งวันกลับบ้าน
ฮะ
อ่ะปลามันกินบาย
บ่ายอะไรมันรู้แล้วเวลา
ก็เย็นบ่ายบ่ายโมงยังไม่ได้ตัวตัวเลยนะ
เออลุกขึ้นมาหาฉบวกแทงอันนี้อยู่
ไม่เห็นเสื้อนะ
ผมเห็นอยู่แกมา
นึกว่าพวกจะมาขโมยเบ็ด
มาดึงเอาฉมวกไปหาแทงอะไรอยู่
เปิดประตูนี่ไป เห็นแล้วมันนอนอยู่แล้วมันก็เลยลุกนั่ง แกล้ง
เจ็ดโมงสิบ ตีนเขายังหมอกยังอันนี้อยู่เนี่ย ไปจริงอ่ะ
ไปก็เดี๋ยวประมาณบ่ายๆก็มา กลับไปตบเอรูปละเอตบตูดเมียหน่อย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
เอาตูดมึงไง
เมื่อถึงเวลาก็หิว
ไม่ได้เหี่ยวเลยนะเนี่ย
ทำให้เมียไง เมียหิวแล้ว อันนี้ จะย่างหมูต้มมาม่า มาแล้วตัวแรกมาแล้ว ตักว่าอ้าวพี่ภพไม่ได้เสียอย่างเงี้ย
เย
ไม่ได้เล่นเนาะจะเสียได้ยังไงอ่ะ
้ เอาทำไมพูดอย่างนั้น
<laughs> ยกเลิกแล้วใช่ไหม
เออไม่ได้เล่นเนาะ
ยกเลิกแล้วไม่เสียครับ
ไม่ได้เล่นเนาะ
พี่พบเลยเป็นคนเสียได้ก่อน
จะว่าบอกกูบอกว่าใครได้ก่อนไม่ต้องเสียค่าเบียร์ไง
ไหนโชว์ตัวหน่อยโอ้สวยอยู่
ออกมาแล้วกูต้องทำร่มแล้วแหละ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าพี่พบจะได้ก่อน
เออไม่กินหรอก
เด้อไปเอาทางหลังรถกูมา
ตีเดียวดิครับปลาลอยเหยื่อ โอ้ สองโมงห้าสิบเงียบเงียบเงียบ <coughs> ดูดิเช้านี้ได้อะไรกินนี่แม่ครัว
แหนมผัดไข่หมูย่างต้มมาม่า
ข้างน้าเอาขึ้นแล้ว
เฮ้ยกู
เช้า
กูมาแก้บนแล้วกูบอกขอปลาเยอะๆวันนี้
จุดธูปแต่เช้าแล้วใช่ไหม
พูดแต่เช้าแล้ว
นะครับกินข้าวเช้าด้วยกัน มีเวลาข้าวเช้าแล้ว
เฮ้ยไหนกันเนี่ย
โอ้มีอะไรโอ้โหต้มมาม่ามันเลิศหรู สีสัน
ยัง นี่มี
ผัดไข่
นี่มีถาดไอ้นี่อยู่แล้ว
หมู
เดี๋ยวตักให้ใช่ไหม
หมูย่าง
มึงเอาใส่ข้าวเหนียวไปแล้วเนี่ย
เอาอันไหนบ้าง
หมดแล้วแหละ
รวมกันเลยเหรอ
นะครับ
จานนั่นไงจานมาใส่
มีจานอยู่
ใส่ต้มมาม่า
อืมใส่ต่างหากเลยเอาเอาจานมาใส่ต้มมาม่านั่นใส่
เราแต่เราแต่ต้มมาม่ากับหมูเนี่ย
ม่าเนี่ยนะ
มีไข่ต้มมีไข่ต้ม
อร่อยมากกูบอกให้ เอาเคเค เค เอฟ ซี ด้วยป่ะเนี่ย
เค เอฟ ซี
ไม่ได้อุ่นอ่ะ
เออไม่ใส่เตาอุ่นนะเตาไปไหนวะ วางเอาเอาแค่นี้
เก้าโมง
ใส่เลย
นะ
เบียร์เบียร์ลงกูด้วยได้ปะ
รวมเลยไง
ทีที่เอาไม้ควรเอาเอาแบบ ขวดใหญ่เลย
น้ำมันแห้งกันมา
เอาข้าวครับกินข้าว
เอาน้ำใส่
ต้มมาม่ามัน
ใช่ป่าวะมาชิมดิ
มันไม่ได้เด็ดที่มาม่ามันเด็ดที่ไข่ปลาม้า ไม่ตัดปลากระป๋องเลย
ถุงเท้ามันลื่น
ต้องดำไม่ต้องมาม่านะครับพวกผมสวอปกันมาแล้ว
ผมผ่านการตรวจเชื้อหมดหมดแล้วครับ
เริ่มดีหน่อย เริ่มมีลมแล้วครับเริ่มเย็นแล้วเริ่มไม่ร้อนแล้ว
แอร์สองตัวแม่งยังไม่ถึงห้าร้อยเลย
อ้าวอยู่ครับอยู่
กินแง่ขยะ
อยู่อยู่ตักบ่
ชุบช่องไหนอ่ะ
มาแล้วฮะ
ตายแล้ว ไม่ไหวตายแล้ว ไอ้สวยครับมันนะ
สวยงาม
ตายแล้วเนี่ยกล่องคนรีวิว
โอ้มาแล้วเว้ยแต้ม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 สอง แต้มสองครับแต้มสอง กินเบามากเลย
ตาดีนะเร็ว
กินเบาล่ะ อ้าวเพิ่งลงยังไม่ถึงสิบนาทีเอาขึ้นนี้แล้วนะ
ดำน้ำมา
โอ้สวย
เสียผ้าหน่อยดิโยนมาหน่อย
อือหืออ่าครับโยนมาเลยโยนมาเลย อ้าว
โอ๊ย
อ้าว
หนึ่งกันนะ
แต้มสองแต้มสอง
สาม
สามเหรอเอาแต้มสาม ใส่ขยะนะ
อันนี้ตีใกล้สุดเลยเนี่ย
ยัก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  เออกินเบามาก
เอาใส่
ไอ้เงินกินไอติมไหม
ไม่เอา รู้สึกไม่อยากอะไรไม่รู้มัน
ที่อะไรวัดก็มี ใจเห็นกินไอติมไหม
นั่งรอปลากินบรรยากาศก็จะดีหน่อยนะ พี่เอเงียบจังวะวันนี้ ไม่เหมือนตอนอยู่ตรง คอกหมาเลยโอ้ย
ยังไงข้ามฝั่งด้วยข้ามมาเลยข้ามมาเลย
ปั้นเร็วๆหน่อย ปลารอเหยื่อนั่นน่ะ
กูไม่เอากูจะแดกมึงอ่ะ
เงียบเงียบเงียบ ปลาเงียบ
คุณวิชิตโรคจิต
ปลาไม่กินคนกินดีดี
คุณจะกินไหมครับเนี่ยคุณทำทำตัวอ่อนแอจังเลยเนี่ย
คนกินดีดี
กินให้
เอมด
ร้านนี้ เลยเลยคือร้านนี้
ปลาไม่กินคนกินอย่างเดียว
ไปซีเรียสทำไม
คนกินอย่างเดียวครับกินนี่ ไม่ใช่กินตีนครับ กินไก่
น่อง
คุณเจ้าแก้ว
ไม่ต้องซีเรียส
เอาแก้วเหลืองให้
เทต้มปลาให้กินเอ้ยเดี๋ยวจะทำปลา
ต้มปลาอีกเหรอ กับแก้มยังเต็มอยู่เลย
ผสมเยอะก็ จะได้เหยื่อ
บ่ายสามกลับ ตอนนี้เที่ยงอีกสามชั่วโมง
ถ้ามันมีมันกินอ่ะ
เออ มันกินค่อยว่ากันอีกที แต่ตอนนี้มันเงียบ
ปลาเข้าไป
สามหางบานู่น บานั่นสอง ปลาล้มแดง เต็มเลยนะ แล้วก็ปลานี่หนึ่ง คือ ไหนๆก็เล่นแล้วลงไปเลย เงียบเงียบ ปลาไม่กินหรอกคนกินดีดี โอ้ย กับแก้มจานนี้ ต้มยำปลาบูพ่อครัวหัวปลาเรื่องกับแก้มเนี่ยไว้ใจเขา
เราลงยังไงต้องเอาจาน ขาดอะไร
น้ำปลา
ยุพันแซ่บบ่
ไปแล้วบัด แซ่บจ้า
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าว
ไอ้เหี้ยเวลากล้องแม่งไม่แดก
นั่งนั่งเฝ้าไม่ไม่กินหรอก
นั่นเนี่ยปลาบูเนี่ยปลาช่อนปลาบูจะเป็นลาย
คุณฟ้าไม่แดกเหรอ ไอ้เหี้ยแล้ว
เก็บ ปลาไม่กินเก็บของแล้วครับไม่ไหวแล้ว คนก็ เหมือนจะไม่สบาย เอาแล้วเอาแล้วเงียบกริบเลย โอเคครับเก็บของกันแล้วเดี๋ยวค่อยส่งงาน กลับบ้านแล้วปลาไม่กิน กี่ตัวเนี่ย <laughs> ปลา เจ็ดตัวแปดตัวครับ
ไม่แค่เอาใช่ไหมเดี๋ยวไม่ปล่อยนะ
พอกันแล้ว ไม้นี้ ครับผมสำหรับ
นี่จะเป็นฝามันหรอมะ
ไม้นี้ ลานานาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ